สวัสดีครับผมนุอนุชิตจาก KinKaew9Shop วันนี้จะมารีวิว Hello Plum SW H30 Ultra Plus หรือว่ารุ่น H30 นั่นเอง จะเป็นไงนั้น เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ถึงโอกาสจะมารีวิวเจ้าตัว H30 แล้วนะครับ ก็คือเจ้า H30 เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นตระกูลที่แบบว่าเป็นตัว Ultra ของตระกูล Hello Plum ซึ่ง Hello Plum นะครับ เจ้า H30 Ultra Plus ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีดีไซน์นะครับ ที่เป็นดีไซน์ Ultra อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ ภายนอกเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่แบบว่าสวยงามมากๆเลย มีขีดรอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเซรามิกกันรอยนะครับ แล้วก็มีเซนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ภายนอกของเขาเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นในวิดีโอนะ ภายนอกนี่แบบโอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ ดูพรีเมียมมากๆ มีให้เลือกกันถึง2สี มีสีดำนะครับ แล้วก็สีเงินนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมนำทั้ง2สีเนี่ยมาให้ดูเลยนะครับ เปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะว่าสีเงินกับสีดำเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งภายนอกดีไซน์เนี่ยเหมือนกันเลย ดีไซน์ภายนอกเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ระหว่างสีเงินกับสีดำขึ้นอยู่กับว่าทุกท่านน่ะชอบสีไหนนะครับ ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นสีดำแบบด้านๆนะ ดำแบบดำสนิทเลยนะครับ ดำแบบ midnight เลยนะ เขาเรียกว่าดำแบบดำดำบอกด้านๆดำแบบเขาเรียกอะไรดำดำเหมือนถ่านนะครับ ดำสนิทเลย ส่วนสีที่เป็นสีเงินเนี่ยก็จะเป็นสีวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ สีนี้ก็สวยงามนะครับ สีนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ สีเงาๆนะครับ คือวัสดุเนี่ยไม่ได้ทำสีเนาะ ถ้าเป็นสีเงินนะครับ ส่วนสีดำเนี่ยก็คือทำสีหรือว่าทำสีดำมานั่นเองนะครับ เป็นการก็เรียกว่า ไม่ได้พ่นสีนะครับ เป็นลักษณะเหมือนชุบนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างสวยนะครับ มุมตกกระทบอะไรต่างๆ ของสีดำนี่เนียนสวยมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบสีดำตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ฝาหลังสีดำก็จะเป็นสีดำด้วย สังเกตดูนะ จอกดำๆแบบเงาๆอย่างเงี้ยครับ ส่วนฝาหลังสีเงินก็จะเป็นออกสีครีมครีมสีครีมครีมนะครับ ข้างหลังเนี่ยแตกต่างกันนะ ระหว่างสีเงินกับสีดำนะครับ ภายนอกก็ยังเป็นทรง Ultra เหมือนเดิม มีเม็ดมะยมมาให้ปุ่มกดต่างๆ ใช้ได้เหมือนกัน ปุ่ม home ปุ่มเม็ดมะยมหมุนได้จริง อะไรได้จริงหมดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มสีส้มนะครับ เป็นปุ่มคีย์ลัดสปอร์ตต่างๆ มีรูลำโพงรูไมค์อะไรอยู่ครบๆการใช้งานแล้วนะครับ นี่ ภาพหน้าจอนะครับ ภาพหน้าจอนะ จะเป็นจอ AMOLED นะครับ นี่เขาจะเขียนบอกเลยนะ H30 นะครับ Ultra Plus เนี่ยจะเป็นจอ AMOLED นะครับ ภายในกล่องอ่ะยังไม่ได้ดูเลย ภายในกล่องแกะกล่องให้ดูนะครับ แกะกล่องให้ดู ในกล่องไม่มีอะไรนะครับ มีแค่คู่มือกับสายชาร์จให้นะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าใครสั่งซื้อกับเรานะครับ KinKaew9Shop เรามีสายแถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเคสใส่ฟิล์มกันรอยพร้อมใช้งานเลยนะครับ อันนี้คือในกล่องไม่มีอะไรนะ ผมขอข้ามนะครับ SW30 Hello Plum นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นบาร์โค้ด QR Code นะครับ ผลิตปี 2025 แน่นอนแหละนะครับ ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มี GPS ในตัวมี GPS ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็เป็น CPU รุ่นใหม่ ประมาณนั้นนะครับ เจ้าตัว SW H30 Plus นะครับ วันนี้มีมาให้ดูทั้ง 2 สีเลยนะครับโชคดีมากๆเลยนะ มีให้ดูทั้ง 2 สีเลยนะครับ สีเงินก็จะได้สายสีครีมครีมแบบนี้ สายสีครีมครีมแบบนี้ สีดำนะครับ ก็จะได้สายสีดำแบบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ทั้งนี้สามารถใส่สาย Apple Watch ได้นะครับ เปลี่ยนสายได้ แล้วก็เราเนี่ยมีสายแถมให้ด้วย เรามีสายแถมให้ด้วย มา ก่อนอื่นเลยมารีวิวภายในให้ดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมรีวิวสีดำให้ดูดีกว่านะครับ ภายในนะครับ กดไปที่ปุ่มเม็ดมะยมทีหนึ่งก็เข้าเมนู กดอีกทีหนึ่งก็ ออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เมนูเลื่อนไปบนสุด เลื่อนไปล่างสุดปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเมนูนะครับ นี่ เปลี่ยนมาเป็น List View แบบนี้ เลื่อนไปล่างสุดก็เปลี่ยนเมนู เมนูเนี่ยมีให้เลือก 2 แบบก็คือแบบ List View นะครับ แล้วก็แบบที่เป็น Smart Style ซึ่งทั่วไปนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนี้นะครับ ในตระกูล Hello ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะ หากใครนะครับที่จะต้องแบบ เมนูเยอะๆนะต้องไปอีกตระกูลหนึ่งนะตระกูล HK นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า Haino Teko นะครับ ที่มาใหม่รุ่นนั้นกันน้ำด้วยนะ นะครับ พูดถึงเรื่องกันน้ำตัวนี้จะกันน้ำได้ไม่ดีนะครับ ได้ประมาณ IP65 นะครับ ก็คือจุ่มแช่อะไรไม่ได้นะ โดนละอองโดนได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่สามารถจุ่มแช่ได้เหมือนรุ่น Haino Teko ถ้าเป็นรุ่น Haino Teko ที่เราจำหน่ายอยู่นะครับ แบตเตอรี่จะทนกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับจะทนน้ำได้เลยนะ IP68 waterproof นะจุ่มแช่ใส่ว่ายน้ำได้เลย มาไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือพูดให้ฟังว่าเขามีข้อแตกต่างกันประมาณนี้นะ ส่วนใครที่ชอบตระกูล Hello ก็คือต้องเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุด จอเป็นจอ AMOLED นะครับ เมนูเนี่ยปัดซ้ายปัดซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเมนูที่แบบใช้งานบ่อย แล้วก็มีสภาพอากาศให้ด้วยนะครับ ปัดจากล่างขึ้นบนนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเมนูลัดนะ เป็นเมนูลัดนะครับ มีสภาพอากาศ มีออกซิเจนในเลือดนะครับ มีนับก้าว มีวัดการนอนอะไรต่างๆ มาให้ครบๆนะครับ ปัดจากบนลงล่างเป็นแจ้งเตือนนะอันที่ผมลืมเชื่อมต่อหรือเปล่านะครับ ปัดจากบนลงล่างจะเป็นแจ้งเตือนนะครับนี่มีแจ้งเตือนขึ้นมานะ นี่เต็มไปหมดเลยนะครับ แจ้งเตือน LINE Face IG อะไรต่างๆ ได้หมด อีโมจิอะไรต่างๆ แสดงได้นะครับ นี่ประมาณนั้นนะครับขอรีวิวสีเงินต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าได้เชื่อมต่อสีเงินไว้ละ สีเงินก็ สวยนะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งนี่นะครับ ทีนี้ปัดจากขวามาซ้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวนับก้าวเดินนะครับ ซึ่งมี step มีอะไรอย่างนี้บอก แล้วก็มีคีย์ลัดกีฬาให้เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ปัดไปอีกนะครับ ก็จะเป็นวัดการเต้นของหัวใจ เลื่อนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือ เราสามารถกดโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกได้เมื่อเชื่อมต่อมือถือประมาณนี้นะครับ เขาก็จะไปดังที่มือถือ อย่างนั้นนะครับ สภาพอากาศนะครับ มีมาให้บอกวันนี้ฝนตกนะวันนี้ฝนตกนะครับ นี่อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ฝนตกหมดเลยก็เป็นปกตินะครับมรสุมเข้า ประมาณนั้น เลื่อนไปอีกนะครับ ก็จะมีโหมดการนอนนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่นอนนะครับนะครับ ถ้าใครใส่นอนนะเขาก็จะมีการนอนขึ้นให้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าคือผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยได้ใส่นาฬิกานอนนะครับ มันออกแนวจะรำคาญสักนิดหนึ่งนะ นอนไม่หลับนะครับ มีอะไรอยู่ในข้อมือ โหมดเล่นเพลงนะครับ เพลงเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งเพลงที่อยู่ในเขาเรียกว่าในนาฬิกาเองนะครับ แล้วก็เพลงที่เรานะครับเล่นจากมือถือ อย่างเช่น ตอนนี้นะครับ ผมบอกตั้งไปที่เพลง ที่ในนาฬิกาก็คือเพลงพื้นถิ่นนะครับ ฟังเสียงนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเล่นเพลง และเราก็สามารถเล่นเพลงนะครับ ในมือถือของเราได้ด้วย สมมุติถ้าเราเปิด YouTube เปิดเพลง เปิดอะไรไว้นะครับ สามารถ control ได้ กดตรงนี้แล้วก็เลือกเพลงในมือถือนะครับ แล้วเราก็สามารถกดเล่นได้เลยนะครับ สมมุติ นี่นะ ผมเปลี่ยนเป็นเพลงมือถือนะครับ สมมุติผมเล่นอะไรอยู่ นี่นะครับ นี่นะ
You see Thor? He had a score to settle.
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธได้นะครับ ถ้ามีอุปกรณ์บลูทูธอยู่ใกล้ๆนะครับ เขาสามารถค้นหาแล้วก็เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธนี่นะครับ อย่างเหมือนที่เขาเห็น Haino Teko ก็คือจะเป็นสมาร์ทวอทช์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ วางอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ก็จะเจอเช่นเดียวกันประมาณนั้นสำหรับการเล่นเพลงนะครับ เลื่อนไปเราสามารถบวกขึ้นไปได้นะครับ นี่มีออกซิเจนในเลือด มีวัดรอบเดือนอะไรต่างๆ บวกขึ้นไปได้แล้วกดโอเคนะครับ นี่วัดรอบเดือนอะไรต่างๆ ก็จะมาอยู่ในนี้แล้วนะครับ เราสามารถไปตั้งวัดค่ารอบเดือนในแอปได้นะครับ ที่แอป LE แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่วัดออกซิเจนในเลือดก็มีมาให้ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ปัดเขาเรียกว่าอะไรนะครับ กดเมนู1ทีนะครับ นี่ เราก็จะเข้าไปสู่ Smart Style ซึ่งมีเมนูเนี่ยนะครับการใช้งานให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย โหมดออกกำลังกายเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ มีทั้งออกกำลังกายกลางแจ้งในร่มนะครับ เดินวิ่งปั่นจักรยานอะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบๆเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดการออกกำลังกายเนี่ยอีกเยอะกว่า 150 แบบนะครับนุ่น ผมว่านี่เยอะมากๆเลยนะครับนี่เลื่อนไปเนี่ยเกิน 200 แบบแล้วมั้งเนี่ย นะครับ เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบออกกำลังกายนะ รุ่นนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ นี่นะครับ มีโหมดขับรถให้ด้วยนะ ใครไปขับรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีการขับรถแข่งหรือว่าอะไรมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากๆสำหรับการออกกำลังกายนะ สมมุติผมกดเข้าไปที่พื้นฐานเลยแล้วกันนะครับ การออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้เป็นการวิ่ง 3 2 1 go นะครับ การวิ่งเนี่ยก็จะมีกิโลแคลอรี่นะครับ วัดการเต้นของหัวใจให้ด้วย ซึ่งเซ็นเซอร์เนี่ยเขาก็จะทำงานเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปัดจากซ้ายมาขวา ก็จะเล่นเพลงได้ด้วยเล่นเพลงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปัดจากขวามาซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเมนูออกกำลังกายแล้วก็ออกนั่นเองนะครับ หรือว่าเราล็อกหน้าจอได้ด้วยนะนี่นะครับ ปึ๊บเขาก็จะไม่ไปไหนนะเขาก็จะอยู่ในโหมดออกกำลังกายนะครับ เราต้อง กดค้างไว้นะครับ กดหน้าจอ ถูก
He said what? You need to complete your thought for me to respond.
โอเค ไปกด Gemini ซะงั้น กดหน้าจอปุ่มล็อกนะครับ เป็นเวลา 3 วินาที ไปนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยมีให้มาครบๆอยู่แล้วนะครับ ฟังก์ชัน Data อะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับ นับก้าวดงก้าวเดินอะไรต่างๆ สเต็ปมีมาให้ครบ วัดการเต้นของหัวใจมีมาให้นะครับ นี่ถ้าเราใส่วัดเขามี Human Sensor ด้วยนะ แล้วเขาก็จะกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ นี่นะเขาบอกว่าไม่วัดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใส่วัดนี่เห็นไหมเขียวๆอย่างนี้นะครับ นี่ ต้องใส่วัดใกล้ๆด้วยนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ วัดการเต้นหัวใจมีมาให้ วัดออกซิเจนในเลือดมีมาให้นะครับ ต้องใส่วัดจริงๆนะครับ ถึงจะวัดได้ โหมดอ่านหนังสือนะครับ เราสามารถซิงค์ข้อมูลนะครับ จากแอป LE นะครับ ขึ้นไปที่ตัวนาฬิกาได้ด้วย อันนี้เข็มทิศนะครับ เข็มทิศเวลาที่ใครไปเดินป่งเดินป่าเนี่ย มีเข็มทิศมาให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้สบายๆ โหมดการนอนหลับนะครับ อันนี้ก็คือค่าใครใส่นอนก็จะมีค่าตรงนี้ สภาพอากาศผมเปิดไปให้แล้วนะครับ วันที่สามารถแสดงได้นะครับ เลือกดูวันที่หรือว่า ต่างๆได้ด้วยนะครับ เล่นเพลงบอกไปแล้วนะครับ รูปนะครับ รูปเนี่ยเราสามารถลงรูปได้นะครับ สังเกตดูนะ เนี่ยผมลงรูปจากแอปนะครับ LE นะครับ ลงมาในเครื่องนะ ลงได้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเขามี ROM นะครับ ROM อยู่ประมาณจิกหนึ่งนะครับ คือลงได้เยอะมากๆเลยนะครับ อยากได้รูปไหนเป็น wallpaper นะครับ สามารถทำได้เลยนะ สมมติผมอยากได้รูปนี้สวยดีนะครับ ผมตั้งเป็น wallpaper กดชึบเรียบร้อยนะครับ นี่ wallpaper ผมก็จะมาแล้วนะครับ พร้อมภาพที่สวยงามแบบนี้ สีสันสดใสเพราะว่าเป็นจอ OLED นะครับ ปึ๊บล็อกหน้าจอได้ด้วยนะครับ เราไม่อยากให้เขาขยับเราไม่อยากให้เขาแบบ เราก็ล็อกหน้าจอได้ด้วย กดล็อกไปนะครับกดเมนูนะครับกลับไปที่ เล่นเพลงนะครับสามารถอัดส่งอัดเสียงได้นะครับ นี่นะ ตอนนี้เป็นการอัดเสียงของรุ่น H30 Ultra Plus นะครับอัดเสียงเพื่อที่จะทดสอบ 1 2 3 4
ตอนนี้เป็นการอัดเสียงของรุ่น H30 Ultra Plus นะครับ อัดเสียงเพื่อที่จะทดสอบ 1 2 3
ประมาณนี้นะครับเสียงทดสอบหรือว่าเสียงการอัดเนี่ยชัดเจนนะครับ ชลบุรีศรีราชานะครับอันนี้ก็คือ มีตำแหน่งมาให้นะมี GPS ให้นะครับวิดีโอคอลหรือว่าการโทรผมสาธิตไปแล้วนะครับสามารถกดโทรเข้าโทรออกได้ ดู log การโทรได้นะครับดู contact ได้นะครับ contact เนี่ยเราสามารถ sync contact จากแอป LE ขึ้นมาในนี้ได้นะครับสามารถรีโมทคอนโทรลได้นะครับนี่กดจึ๊กนะครับ นี่นะครับเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นรีโมทกล้องได้นะครับเนี่ยผมก็ ถ่ายจึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าไปนะครับ เปิดแบบเรียลไทม์ได้ไหมลองดูนะครับ มีภาพขึ้นมาด้วยนะนี่นะครับสามารถกดถ่ายได้นี่นะครับอาจจะ delay นิดนึง ไปนะครับอันนี้ก็คือโหมดถ่ายภาพนะครับสามารถใช้ AI ได้นะครับ AI ก็คือถ้าใครใช้นะครับเจ้าตัว Google ก็จะเป็น Google Assistant หรือ Gemini นะครับส่วนใช้ iOS ก็จะเป็นSiri หรือว่า iPhone Siri จะเป็น Siri นั่นเองนะใครใช้ iOS ก็จะเป็น Siri นั่นเองอย่างเช่นผมใช้ Gemini นะครับเนี่ย Gemini ก็ขึ้นมาแล้วนะนี่เขาก็ ฟังเสียงผมแบบนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว AI ฝึกสมาธินะครับตั้งค่าได้นะครับเราสามารถฝึกสมาธิได้จากตัวนาฬิกานะครับเขาจะฝึกหายใจเข้าหายใจออกอะไรประมาณนี้นะครับเข้ามาได้ประมาณนี้นะครับไปเร็วๆนะครับเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อมีนาฬิกาปลุกมาให้นะครับนาฬิกาปลุกเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับนาฬิกาจับเวลา stopwatch อะไรต่างๆมีมาให้นะครับ มีรอบเดือนมาให้เราสามารถตั้งรอบเดือนได้นะครับว่าใครรอบเดือนมาตอนไหนนะครับนี่เราดูได้จากแอปเลยนะครับจากนาฬิกาเลย เครื่องคิดเลขมีมาให้นะครับอันนี้ก็คือ stopwatch สามารถใช้เป็นนาฬิกาจับเวลาได้นะครับ พลิกข้อมือติดอัตโนมัติทำได้นะครับ อันนี้ก็คือค้นหามือถือนะครับถ้าเกิดมือถืออยู่ใกล้นะครับเขาก็จะสามารถค้นหามือถือได้นะครับนี่แต่เราต้องเชื่อมต่อแอปด้วยนะ เวลาสว่างหน้าจอนะครับสามารถตั้งให้จอติดตลอดได้เลยแล้วก็ตั้ง15วิ30วิอะไรต่างๆทำได้เหมือนกันทำได้หมดเลยนะครับ5วิ15วิ30วิจนถึง60วินะครับผมตั้งไว้15วิ contact อะไรต่างๆ QQ อะไรต่างๆมีมาให้นะครับ นาฬิกาโลกมีมาให้ครบๆนะครับอันนี้ก็คือโชว์นาฬิกาจากต่างประเทศ ข้อความนะครับข้อความก็คือ Messenger นั่นแหละนะครับต่างๆเดี๋ยวถ้าเรามีข้อความเข้ามาในมือถือแล้วเราซิงค์ครับเขาก็จะแสดงตรงนี้ พวกข้อความ WhatsApp อะไรต่างๆ ข้อความ Facebook อะไรต่างๆนะครับ หรือข้อความ LINE อะไรต่างๆนะครับก็จะแสดงเป็นข้อความนะ จะไม่ใช่แอปนะครับที่แบบว่าเปิดแบบดูได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแสดงข้อความ ดูหุ้นก็สามารถ sync เจ้าตัวแอปได้เลยนะ ตัวแปลภาษาเนี่ยนะครับเขายังใช้ได้แค่ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับต้องไป sync กับแอปอะไรอีกนะครับ แปลภาษา มีเกมมาให้ลูกปัดคุมโยมีเหมือนเดิมนะครับ พวกอะไรต่างๆ ยังมีเกมมีอะไรมาให้ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ยก็จะมีทั้งเขาเรียกว่าการตั้งค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเสียงปุ่มกดอะไรต่างๆนะครับ รหัส SOS แบตเตอรี่ รีเซ็ตเครื่องสามารถมาทำในนี้ได้ด้วยนะ ตัวนี้จะไม่สามารถปรับฟอนต์อะไรได้นะครับ ฟอนต์ก็จะเป็นเขาเรียกว่าฟอนต์ในทั่วไปนะครับ ก็ตัวเล็กๆแบบนี้นิดนึงนะจะไม่เหมือนพวก Haino Teko ที่ปรับฟอนต์ได้นะครับ มีโหมดห้ามรบกวน ปรับแสงสว่างหน้าจอตั้งค่าอะไรต่างๆ เสียงและสัมผัส เราสามารถตั้งค่าความดังความเบาของเสียงได้ กดและสั่นอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะ หรือว่าให้เป็นโหมดเงียบอะไรต่างๆ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ในเจ้าตัว H30 Smartwatch นะครับ จุดสังเกตหรือว่าจุดเด่นของเขานะครับ เขาก็จะมีจอที่เป็นจอ Super AMOLED นะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่สวยงาม ลงเพลงได้เยอะ ลงรูปได้เยอะ ลงเพลงลงรูปได้เยอะ สามารถทำให้จอติดตลอดได้นะครับ ให้จอติดตลอดได้นะครับ ปุ่มเม็ดมะยมอะไรต่างๆ หมุนได้จริง ใช้งานได้จริงนะครับ ล็อกหน้าจอหรืออะไรต่างๆ ได้ เอารูปตัวเองเป็นภาพหน้าจออะไรก็สามารถทำได้นะครับ มีให้เลือก2สีก็คือมีสีดำแล้วก็มีสีเงินนะครับ วันนี้ผมนำมาให้ดูทั้ง2สีเลย ใครชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยครับ ส่วนในตัวแอปนะครับ เจ้าตัวแอป LE นะครับ ก็จะยังมีเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถตั้งค่าแอปได้นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อมือถือนะครับ แอป LE เนี่ยนะครับเขาก็จะเอาไว้ดาวน์โหลดเขาเรียกว่าพวกหน้าปงหน้าปัดอะไรต่างๆ ลงไปนะครับ แล้วก็ตั้งค่าทั่วไปนะครับ ตั้งค่า แจ้งตรงแจ้งเตือนนะครับเนี่ยนะครับ ให้โทรให้แจ้งเตือนไหมนะครับ การเตือนอะไรต่างๆ สามารถตั้งได้นะครับ ตั้งค่าการเตือนนะครับ มุมมองแอปอะไรต่างๆ เปลี่ยนในนี้ได้เลยเปลี่ยนในนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มทำงานนะครับ เราอยากให้ปุ่มสีส้มเป็นปุ่มอะไร เป็นปุ่มสภาพอากาศออกกำลังกาย เป็นปฏิทิน เป็นอะไรสามารถทำได้ แล้วก็ตั้งค่าในนี้ได้เลยเป็นปุ่มแบบชัตเตอร์ลัดก็ได้นะครับ เป็นปุ่มกล้องลัดก็ได้ แล้วก็ สามารถตั้งค่าแจ้งตรงแจ้งเตือนนะครับ ให้ทำได้นะเนี่ย มี Messenger Face Line IG อะไรต่างๆ มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็แอปอื่นๆ มีมาให้พร้อมนะครับ พร้อมทั้งสามารถนำรูปตัวเองนะครับ โดยการ Customize Dial นะ สมมติผมนี้นะครับ เลือกภาพถ่ายขึ้นมานะครับผมเลือกเอาสักรูปหนึ่ง ในนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็น wallpaper ก็ทำได้นะเนี่ยสมมุติเอารูปเดิมนะครับ ชึบขยายสักนิดนึง crop เรียบร้อยนะครับ หน้าปัดฟอนต์อะไรต่างๆนะครับเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีแดงสีพาสเทล อะไรต่างๆก็ทำได้นะครับนี่ ทำให้เป็นสีเข้มหน่อยนะครับ ทำเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลแบบหมุนทำได้หมดนะครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับกดบันทึก นี่นะครับหน้าปัดที่เราเลือกไว้เข็มแบบที่เราเลือกไว้ก็จะเข้าไปที่หน้าจอเลยครับนี่ รอสักครู่ เรียบร้อยนะครับนี่หน้าปัดสวยๆของเราก็เข้าไปอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราสามารถเขาเรียกว่า ลงเพลงนะครับลงรูปได้สมมุติผมอยากลงรูปผมก็กดไปที่อัลบั้มนะครับแล้วก็เลือกรูปถ่ายนะครับ แล้วก็เลือกรูปที่ผมต้องการนะผมต้องการรูปนี้นะครับผมก็อัปโหลดไปอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนเพลงนะครับผมอยากได้เพลงไหนนะครับผมก็เข้าไปที่เพลงพื้นถิ่นนะครับแล้วก็กดบวก แล้วก็เพิ่มเพลงเข้าไปนะครับเขาก็จะอัปโหลดเพลงนะครับเข้าไปที่ตัวเจ้า H30 นะครับประมาณนั้นเลย นี่นะครับ เริ่มจากศูนย์แล้วก็ไล่ขึ้นไปเลย ในแอปก็จะมีประมาณนี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะสรุปให้ทุกคนฟังแบบนี้แล้วกันนะครับระหว่างที่ผมอัพเพลงขึ้นไปนะครับ เจ้าตัว H30 Smartwatch นะครับเป็นสมาร์ทวอทช์ที่มีขนาด 49 mm นะครับแล้วก็มีให้เลือกถึง2สีด้วยกันนะครับคือมีสีเงินนะครับแล้วก็มีสีดำซึ่งสีดำเนี่ยผมมองว่าสวยมากๆเลยครับเพราะเป็นดำแบบ ดำมืดๆนะครับดำที่เป็นดำฐานๆแบบนี้นะครับดำแบบ ดำเข้มๆนะครับสามารถเปลี่ยนสายใส่สาย Apple Watch ได้มีหน้าจอ AMOLED นะครับด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็นสีดำเนี่ยจะเป็นตัวแบบว่า ตัวเรือนสีดำส่วนสีเงินเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าสีออกเป็นสีพาสเทลนะครับคือสีอ่อนๆนะครับสีที่เป็นสีครีมนะครับแบบนี้นะครับใครชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยนะครับสายที่มีมาให้เป็นสาย UT นะครับที่ใส่อยู่ในปัจจุบันนี้เลยนะครับสาย UT แบบนี้นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าการใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากๆนะครับการใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากๆนะครับก็คือเป็นรุ่นใหม่แล้ว CPU ตัวใหม่การใช้งานเนี่ยลื่นนะครับลื่นแบบลื่นสุดๆเลยนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับจอเนี่ยเป็นจอ 60 เฮิร์ตซ์อยู่นะครับตัวนี้นะครับจอไม่ใช่จอ 90 เฮิร์ตซ์แต่ว่าคุณภาพจอเนี่ยสูงมากแล้วทีเดียวนะครับแล้วก็มีจอที่สวยงามนะครับแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ 3-5 วัน ตัวนี้แบตจะอยู่ได้ 3-5 วันแบตจะไม่ได้อึดมากมายอะไรนักนะครับก็คือประมาณทั่วไปของสมาร์ทวอทช์ปัจจุบันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว H30 Smartwatch นะครับตอนนี้ก็มีจำหน่ายที่KinKaew9Shop ทุกช่องทางแล้วนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถทักไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยครับวันนี้ผมนุรชิตต้องขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าตัว H30 Smartwatch แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับ